เปิดสถิติดาวรุ่งวอลเลย์บอลหญิงไทยศึกออลสตาร์ไทยเกาหลี หลังออลสตาร์สาวไทย ชุดเยาวชน เอาชนะออลสตาร์เกาหลีใต้ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ สิบสี่ต่อยี่สิบห้า เมื่อพิจารณาจากสถิติหลังเกมพบว่าทีมไทยทำคะแนนรวมได้ เก้าสิบสอง คะแนนเหนือกว่าทีมเกาหลีใต้ที่ทำได้ แปดสิบ คะแนน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการบล็อกที่ทีมไทยทำได้ถึง เจ็ด คะแนน ในขณะที่เกาหลีใต้ทำได้ สี่ คะแนน ในส่วนของประสิทธิภาพในการรับเสิร์ฟทีมเกาหลีใต้ทำได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดีกว่าทีมไทยที่ทำได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดในเกมนี้ของทีมไทย ตกเป็นของณัฐริกาวสารที่ทำไปได้ สิบสอง คะแนน ตามมาด้วยดลพรสินโพที่ทำได้ สิบเอ็ด คะแนน ส่วนฝั่งเกาหลีใต้ผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดคือป้าอึนซอทำไป สิบสี่ คะแนน อีจูอาทำได้ สิบสาม คะแนน และจองยุนจูทำได้ สิบสอง คะแนน ความคิดเห็นนี้บอกว่าชอบน้องเปียโนมานาน เห็นน้องเล่นคือใช่มากๆ วันนี้น้องเล่นดีมีแววเด่นมาก ปรับการเสิร์ฟอีกนิดหน่อยไปได้สวยเลย น้องๆสอบผ่านทุกคน ซีเกมใช้น้องๆชุดนี้ได้เลย น้องเปียโนมีอนาคตไกล ทั้งฝีมือและรูปร่างที่ดี ฝากผู้ใหญ่ในสมาคมช่วยดูแลดีๆด้วยครับ น้องเก่งขึ้นมากๆ ขอบคุณโค้ชออสมากๆครับ ที่เคี่ยวเข็นเด็กๆจนได้ดิบได้ดี